โอ้โห นี่นะครับ เดี๋ยวผมได้ผลพระมานะ ตึงจัด แต่ผมยังไม่กินนะฮะ โคตรตึงเลยอะ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห มีน้องเข้ามาบอกว่าดีใจด้วยนะฮะโหแล้วผมไปแอบกินบนหลังคานะฮะ กินเลยกินเลย จะกินเลยเว้ย เฮ้ย eat เลย eat food yes ใช้พาแล้วเว้ย เย้ยูน้องชาย พี่ใช้พาแล้วครับน้องโอ้ยเย้เย้น้องชายโอ้มีคนเทรดแล้วให้โคตรใจดีเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองทำดูดิโหพี่ตาดันน้องชาย โอ้โห อย่างกลางเลยน้องชาย <laughs> โอ้โห โอเคนะครับสำหรับการรีวิวผมว่าก็มีแค่นี้นะครับ ผมดีดีใจสุดๆเลย